คนเฮามักมีคือเดียว อันนี้ก็เป็นการสะสมต้นหวายนะครับ กล้วยไม้หวาย ก็ได้ทำการ เอฟมาครับ ทุกวันนี้ก็สินค้าออนไลน์ค่อนข้างมีอิทธิพลเนาะ เราก็ได้ทำการเอฟมาเพื่อทำเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็มาเปลี่ยนขยายกระถาง เมื่อได้ลูกได้หลานเราก็เอามาขยายหน้าร้านเนาะ ทีนี้เราก็ต้องเริ่มทำการสะสมไม้หวายกันครับ อันนี้ก็เป็นการแกะกล่องเลย ช่วงนี้ก็ได้เอฟมาหลายต้น การแพ็คของเขาก็ถือว่าดีเนาะ เห็นไหมต้นสวยงามมาก ถือว่าดี เปลืองกระดาษห่อมาก ก็เจ้านี้ก็ถือว่าโอเคในการแพ็คสินค้า และข้างในเขาก็จะใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นฝอยๆเนาะ เพื่อรองรับไม่ให้ดอกเขาติดกันหรือเกาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาเคยใช้ฟองน้ำนะในการห่อดอก แล้วทำให้ดอกเขาร่วงง่ายเวลาเราดึงออก เขาจะไปเกาะตรงสำลีเขาจะไปเกาะเกสร เกสรเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าโดนเกสรปุ๊บ อายุของดอกเขาจะร่วงโรย เพราะว่าการเวลาลักษณะของดอกไม้ก็คือถ้าเกสรเขาหายไป เหมือนว่าตัวเกสรเนี่ยจะเป็นการผสมเกสรแล้วก็ให้ผลผลิตออกมาก็คือเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเกสรเขาถูกทำลายไป ตัวกลีบดอกก็ไม่มีประโยชน์ เขาเอาไว้สำหรับล่อแมลงอย่างเดียวเนาะ เพื่อให้เข้ามาผสมพันธุ์ขยายดอก ก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ เขาเลยถึงใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ในการห่อเนาะ อันนี้เป็นเหตุผลอีกแบบหนึ่งของเขา กล่องนี้ก็จะเป็นตระกูลหวายทั้งนั้นเลย เพราะว่าเวลาเราสั่งมาเราจะเอาเป็นเป็นพันๆ เป็นเหมือนประมาณว่าเป็นสายพันธุ์ของเขา เพราะว่าความสูงเขาจะไล่เลี่ยกัน ถ้าเกิดว่าเราผสมหลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยอาจจะทำการแพ็คยากอย่างเงี้ยก็เลยพยายามที่จะเอฟมาแบบให้มันใกล้ๆเคียงกัน อันนี้ก็ต้นใหญ่มาก อันนี้จะเป็นกอใหญ่เนาะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะ มีแดงเกลียว เราก็จะเน้นพวกไม้กอกอ เพราะว่าตั้งใจว่าจะทำเป็นกอ แล้วก็ตั้งโชว์หน้าร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถือว่าเป็นอาหารตาอาหารใจด้วยเวลาเขามาเที่ยวคาเฟ่หรือมาร้านอาหารมาชมต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจไปด้วย อันนี้ก็คือเป็นแนวความคิดของเรา ก็คือขอว่าเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เราก็จะผสม เราก็จะเริ่มที่จะสะสมกล้วยไม้ แล้วก็มีบัวต่างๆ ก็จะเริ่ม เก็บไว้แล้วก็ขยายต่อไปเนาะ ใครสนใจก็แวะเข้ามาชมได้ แล้วก็พยายามขยาย เมื่อได้ลูกหลานก็จะแบ่ง ให้เอาไปดูแลได้นะครับ คอยติดตามกันต่อไปเนาะว่าต่อไปเราจะแกะกล่องอะไรกัน อันนี้ก็หลายสายพันธุ์เดี๋ยว เห็นเขาติดแท็กมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะ ใช้แท็กในการห้อยแต่ละกระถางไว้ด้วย เพื่อที่เราจะไม่หลงไม่ลืมเนาะ มือใหม่หัดเลี้ยง เราก็ต้องศึกษา กันไปว่าลักษณะนิสัยเขาเลี้ยงยังไง สายพันธุ์นี้ชื่ออะไร เราก็ต้องดูแล กันต่อไปถือว่าเป็น ผู้ที่ เป็นไม้ตัวใหม่ที่เราต้องดูแลใส่ใจเนาะ ก็ชอบมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาส ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสสักทีครับ